สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกันวันนี้ 12 พฤษภาคม 2564 ครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ยังมีการเติมเงินเข้าบัตรอีก 4 วัน 4 ครั้งนะครับ ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 28 พฤษภาคม 64 นี้ไปดูรายละเอียดครับ ก่อนที่จะชมรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องตองพรพรหมครับช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมเนื้อหาสาระดีๆมีประโยชน์ต่อท่านข้อมูลถูกตรงฉับไวข้อมูลเป็นมิตรนะครับ 18 พฤษภาคม 2564 ครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับที่เป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาเอาไว้และรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าเอาไว้และเป็นคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยและเป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟของบ้านนะครับ ถ้าในเดือนมีนาคมท่านใช้น้ำประปาไม่เกิน100และใช้ไฟฟ้าไม่เกิน230และจ่ายบิลไปแล้วของเดือนมีนาครับ วันที่ 18 พฤษภาคมเงินก็จะถูกเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกดเป็นเงินสดคืนได้นะครับ 21 พฤษภาครับเงินใหม่เลยครับโครงการเราชนะรัฐบาลเพิ่งอนุมัติครับก็จะเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ไปรูดซื้อสินค้านะครับกดเงินสดไม่ได้นะครับ 21 พฤษภาคม 1,000 บาทครับ 22 พฤษภาผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะกดเงินสดได้200 บาทเฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ200 บาทครับ 22 พฤษภา และ 28 พฤษภาเงินโครงการเราชนะเข้าอีก 1,000 ก็ ไปรูดซื้อสินค้าได้นะครับทั้งหมดก็คือ รายการเติมเงินที่มีอีก 4 วันในเดือน พฤษภาคมนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ